สวัสดีครับผมเป็นยังไงบ้างครับทุกคน สบายดีหรือเปล่าครับ
ฮะบอสบอสโจตีกลอง เด้อ
ดังดังดังจอจ๋า
เดี๋ยวฟังอันนี้โจ๊กเขาสิไปหาซื้อแล้วเด้อไปน้ำบอสินไปน้ำบอสู
เอาไปละเนาะ
ฮะ
ไป
เออ โอ้ย ถ้ามาถ้ามาท่อนนี้มากที่สุด แล้วก็ท่อนแรกแล้วก็ทุกท่อน ตรวจจัดฟาดบึม
โอ้ย ถอดเสื้อกันหนาวก่อนครับ ร้อนครับ มันเซาหนาวแล้ว
น้องสินน่ะจะเป็นเอ้ยทุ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 ยน้องสินถอดเสื้อแขนยาว
จะไปซื้อเขาบ่ได้เดือ เราจะไปนั่งห้องบ่เนี่ย
อ้ยเจ็บ
บอุ ฝรั่งไม่กินข้าว
โอ้ย
เจ็บมือ
อิ้ว ฝรั่งมากินข้าว
เฮ้ยไปซื้อยังอ่ะ
Alright.
ไปซื้อยังสิน
หัดดาก
ฝรั่งฝรั่งข้ามกล้องยาสูบ
โอเค หาดดา
ห้อนดาก
ไปไม่รอเรียนวะ
เฮ้ยกินไม่ได้แม่จ๋า
สองห้าหกเจ็ด อย่า เสียดอย่า
ที่บ้านเอว
อย่า ฮะ
คนมาพูดว่าง
ถ้าเบิ่งมันก็สิหลายได้อบัดนี้
มันก็สิหลายเนี่ยมาดิ
มื้อนี้เราสัญญาว่าสิบ่หลับ
รับเลยเด้ออีหลีเลยด้วย
เอียงกันนะ
อีหลีเลยด้วยหาเนี่ยว่าหลายๆด้วย
หากว่าเธอผ่านมาได้ดี
พี่จะไปแวะนะ
ตัวห่างไกลแต่ใจใกล้กัน ความสัมพันธ์ไม่เคยลบเลือน วัน
อะไรคะ
เว้นเฝ้าฝัน
เหลือแต่เกี๊ยวทอดกับทอดดอกชีสกับทอดดอกนมค่ะ
ละเมอ ว้าวนม
เอาเลยเอาเอาก่อนเลย
เออ
เหลือแต่เกี๊ยวทอดกรอบๆที่ใส่ปาปริก้ากับชีสอะค่ะ
เอาเกี๊ยวยี่สิบครับ
เกี๊ยวยี่สิบใส่ยังครับ
ใส่ผงปาปริก้าครับ
ครับผม
ได้เด้
มันมันไปซื้อเถอะ
ปาปริก้ายี่สิบครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
ครับ เอาอย่างอีกก็ครับ
เที่ยวยี่สิบ
เกี๊ยวยี่สิบใส่อะไรลูก
เธอเอาอะไรครับ มาดิ
ตกใจเด้
ยี่สิบค่ะลูก
โอ้ย
ดิวเอาบอ
เอาอะไรลูก
เอา เอา ข้าวกับนมสี่สิบครับ
สี่สิบใส่ยังครับ
ไปถุงครับ
โอเคครับรับทราบตามนั้นเนาะใส่ถุงเนาะ
ครับ ครับ
ตามนั้นใส่ยังใส่
โอ้
พี่จะเอาผงรสอะไร
หั่นอยู่ในบ่
ผู้ใส่แล้ว
โอ้ยเนาะ
โนฝรั่งไม่เอาผม
เอา
นะคะ
ฝรั่งเน่าครับ
ถ้าสิไปซื้อขนม
ฝรั่งแดง
กินดูสิ่นหนึ่งว้าวน่าอร่อย
กินง่าย กินหนึ่งยำกัน
ก็ระดับห้าดิ
รู้สึกที่คืออร่อย
บ่ได้ศูนย์
เออเออเออ มาไหม
ได้แล้วครับผมฮอทดอกใส่ถุงครับ ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> ฮอทดอกใส่ถุง
โทษที่
ฮอทดอกใส่ถุง
ฮอทดอกใส่ถุงครับ
เออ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 
อย่าตีกัน
โอ้ย บักฮานี่มันตีกูเฮ็ดหยัง
เออ ฝรั่ง
โอ้ยไอ้ดิวเจ้าตีข่อยเฮ็ดหยัง
เสียเอวแล้ว
กูบ่ได้ตีมึงขั้นใดด้วยนี่
กูไม่ได้ตีมึงเข้าใจได้ดิ
อันนี้ก็เยลลี่
อะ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 
กูไม่ได้
อืมยัดดีกู กูสิตีมึงขึ้นได้บาทดิ
ถูเท้าไปเลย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 
โอเค
คือเร็วหรือวะดัง
พี่เบลเอาไว้ด้วยเหรอ ซื้อขายเอาไปด้วย
เอ้ยดิวครับ
มันละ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 
โอ้ยเร็วพอ เอ้ยยัน
ห้องได้ไหม
สูจะกินกู
หากว่าเธอผ่านมา
มาได้ยิน วัน
เธอก็คงรู้ดี
มา วันทูวันทูคอ
วัน
วันทูคอ
วันทูชอบแพ็กเกจ
ปาด
แม็กซี่
เฮ้เฮ้เออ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 ตก ไอ้ตกอ่ะ
จะเขียนว่างูให้ไหนดิ
ไอ้ยอดเจ้าตีไปยังไง
นะ
บริติเออไอ้ยอด
ไอ้ย่า
เจ้าตี
พึ่งตอดนะครับ
พึ่ง โอ้
มองนี่ละมองพึ่งตอดพึ่งตอดนั่นน่ะ
วันนี้เติมข้าวใส่ของ
พึ่งตอดว่าสั่นว่า
มองนี่ละมองพึ่งตอดพึ่งตอดนั่นน่ะ นี่ละมองนี่ละมองนี่แค่มันถึงเล่นเลยละ
พึ่งตอด
พึ่งตอดพึ่งตอด
เออ
คือยังมันว่าพึ่งตอด มองนี่มองที่พี่เบลและเสลยครับผี ถ้าจำได้
มันไม่มันไม่
ใจ
มันไม่มันไม่
เฮ้ย
มัน
ฟังเกบิวต่อ
ป้าเปิดตัว
เกบิว
มันยังสิบรับของแท้เลย
เขาฟังเกบิว
เอาแมนหมดนะ
แม่นแล้ว
จุดเริ่มต้นที่เขาฟังเพลงนี้ก็คือเกบิว
เอากินเลยบาทหนึ่ง มา
แดก แดกได้ ขอโทษ
พี่เบล
อืม
เดี๋ยวเราทำให้
โอ้ย
เดี๋ยวเรา
มีหอดมาก
ยังก่อนนะ
หอดมาก
ต่อไปเพลงอย่างวะ
คือยังไง คือยัง
ยัง เฮ้ย
เอาเบิร์ดโอ้ย
ไว้เอาวะ
แช่
เยอะ
เอา
คิดการไปแล้วเหรอไอ้
ว้าย